สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกๆท่านพี่น้องน้ำพาลุย channel ค่ะทุกคนวันนี้สิพามาชม การให้น้ำแตงร้านนะคะ พี่น้องเนาะแตงร้านพันโลตัสนะคะ ทุกคน วันนี้กำลังปล่อยน้ำพี่น้องสายน้ำยกกับสายน้ำพุ่งปะทะกันอยู่ตอนนี้นะคะไปรับชมด้วยกันเลยค่ะค่ะพี่น้อง ปล่อยน้ำใส่ทุกทิศทุกทางค่ะวันนี้ว่าสิไปพักตบชวามาใส่เสร็จได้พี่น้องให้มันแล้วเมื่อใดก็ว่าสิไปก็บ่ได้ไปจักเที่ยพี่น้องเพราะท่านเวลาว่างเนาะมื้อนี้เริ่มแล้วพี่น้อง เสียปลามาร่งสือพักตบมาร่งสะกอนเสือปลามาร่งนะคะ ทุกท่านเนาะ วันนี้นำผ้ามาชมอีกฝั่งหนึ่งค่ะ พี่น้องอีกด้านหนึ่งนะคะฝั่งนี้จะอยู่ในเขตบริเวณที่น้ำล้อมหัวไว้นะคะ ทุกท่านเนาะฝั่งข้างล่างน่ะจะเป็นข้าวโพดเป็นฟักทองเป็นโหระพานะคะ ทุกท่านที่ทดลองดินเบิ่งนะคะ พี่น้องของจริงจะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ พี่น้องอันนั้นก็จริงคือกันค่ะ พี่น้องอันนั้นก็เฮ็ดจริงคือกันล่ะค่ะ แต่ว่าหังปลูกก่อนนะคะ พี่น้องเนาะวันนี้สิเป็น ร่องแตงนะคะ พี่น้องแตงซึ่งมีปลูกแล้วพี่น้องที่มีสาดำๆเนี่ยก็คือปลูกได้3-4 มื้อแล้วค่ะ พี่น้อง ประมาณนี้นะคะปล่อยน้ำลงให้ดินชุ่มจักหน่อยมันจะได้เกิดไว้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นโหระพานะคะ ทุกท่านเนาะ เป็นโหระพานะคะ โหระพานี่ก็ปิดสายน้ำพุงเรียบร้อยเลยนะคะเพราะว่าเพิ่นเปียกแล้วเนาะพี่น้องอันนี้เพิ่งปลูกได้ประมาณ 3-4 มื้อโหระพาพี่น้องเนาะ อันนี้คือ แตงร้านนะคะ ทุกท่านเนาะ แตงร้านพันโรตัสนะคะ พี่น้องได้ปลูกได้ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9ร่องเลยละพี่น้องเนาะ เหลืออยู่3ร่องนะคะนำเสือมาใส่อีกพี่น้อง ว่าสิเขาไปเอามืออื่นนี่ละพี่น้องเนาะ สิไปเอาบักแตงร้านมาลงอีกจักกระป๋องก่อนพี่น้องให้มันเต็มนะคะ ทุกท่านเนาะ บริเวณโดยรอบค่ะทุกคนเยี่ยมชมสวนเกษตรน้ำพาลุย channel นะคะ ทุกๆปีสิเล่มไปถ่ายที่สวนเกษตรปีนี้มาถ่ายของเจ้าของเลยเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามเลยเด้อค่ะ สวนเกษตรนะคะ ทุกคน อันนี้ปลูกแบบยกล่องนะคะ ทุกท่านเนาะขุดคู่ขึ้นมาแล้วก็ค่อยปลูกเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะพี่น้องใครมักจังไดก็เอาจังสั่นพี่น้องเอาที่คุณสบายใจนะคะ ทุกท่านเนาะ อันนี้นางกับพามาชมสวนแตงนะพี่น้องบริเวณนี้นะคะ เนี่ยที่ก็ขึ้นน้ำบอกเลยพี่น้องอยู่ประมาณ6 ไร่6 ไร่กว่านะคะ พี่น้อง6 ไร่เศษนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกท่านเนาะ น้ำเห็ดโหระพาลงพี่น้อง โหระพาลงนะคะ เฮ็ดไว้พี่น้องร้านก๋วยเตี๋ยวก็หลายอยู่ดอกในอุดรเนาะก็สิบ่ได้ขายอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะสนจิตสนใจกะจังไดก็ค่อยแวะมาชมเด้อพี่น้องเด้อ ถนนอุดรกุดจับนะคะ FC ด้วยท่านพิกัดบ้านโนนสวรรค์ตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ ออกจากบ้านหนองอวดมาประมาณเกือบ2 โลพี่น้อง ก็ออกจากบ้านโนนสวรรค์มากับบ่ฮอดโลดอกพี่น้อง อยู่ประมาณนี้นะคะนั่นนั่งเลยเห็นอยู่หมู่บ้านโนนสวรรค์นะคะ ทุกท่านเนาะ สวนเกษตรค่ะทุกคนตัวนี้ใส่เครื่องสูบน้ำพี่น้องสูบน้ำออกจากสระก่อนนะพี่น้องเนาะ น้ำสีทำความสะอาดสระเพื่อสิปล่อยป่าลงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะตอนนี้เนาะพี่น้องซุมใดยังบ่เกิดขึ้นก็กำลังไต่ ก้าวไต่ไปทีละขั้นตอนนะคะ ทุกท่านเนาะ มื้อนี้น้ำก็ได้พามาอัปเดตอีกคือเก่าพี่น้องเนาะ ทางพุ่นก็เป็นกล้วยหอมละพี่น้องฟังทางพุ่นนะคะ เป็นเขตของกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมจะเลื่อยโค้งไปอีกจักหน่อยนะคะ พี่น้องเนาะอยู่ฝั่งนั้นจะเป็นกล้วยหอมนะคะ ทุกท่านเนาะฝั่งนี้จะเป็นโหระพานะคะโหระพากับแตงร้านนะคะ ทุกคน แตงร้านพันโรตัสค่ะ FC ทุกท่าน ประมาณนี้พี่น้อง นี่ว่าตอนไม่บายสิเปียวผักตบชวามาลงเสร็จได้พี่น้องมึงเริ่มมันสิได้บ่มื้ออื่นมื้ออื่นสามมื้อแล้วขอก็บ่ได้จ้ากระเทียมพี่น้องเลย นี่อยู่ประมาณนี้นะคะ ทุกท่านเนาะ ต่อสายน้ำมาพี่น้อง ต่อไปที่ละขั้นตอนค่ะ ทุกท่านเนาะ เสาหกหลักนี่ก็จะเป็นข้อไก่พี่น้องอันนี้ก็ข้อไก่คือกันนะคะ อันนี้เป็น ของนกค่ะพี่น้องเนาะของนกเนี่ยเรียบร้อยมาแล้วเหลือไก่นะคะ เหลือไก่กับคอกหมูฟังทั้งนั้นพี่น้องที่แรกว่าจะเอาล่วงให้มันแล้วพะว่าไม่เห็นบางอยู่บางเศร้าก่อนก็ได้ถิ่มทั้งนั้นก่อนนะคะ ทุกท่านเนาะอันนี้ก็คือสายน้ำพุงนะคะ ทุกท่านเนาะ ที่นำมาใส่โหระพาพี่น้องโหระพาในหัวตะปลูกเมื่อคืนนี้นะคะ ทุกท่านนี่เนาะ ปลูกเมื่อคืนนี้นะคะ ทุกคน ปล่อยไว้มันเย็นชุ่มฉ่ำแล้วพี่น้องน้ำจะได้ไปหัวตัน ต้นมะพริกนะบ่ทันได้หัวอยู่จากมื้อเช้านี้เนาะสิได้หัวต้นมะพริกอยู่หันต้นเดียว นี่ต้นมะนาวนะคะ ทุกท่านเนาะ สายน้ำพุงค่ะทุกท่าน ขอบนี่ก็สิปลูกมะเขือเทศใส่บักพริกใส่ไปดับพี่น้องมันได้บ้างก็เสียบใส่ไปโลดค่ะ นี่ค่ะพี่น้องอันนี้เป็นสายน้ำพุงนะคะ ทุกท่านบ่แม่นสายน้ำหยดนะคะน้ำพุงเบิ่งไปว่ามาแค่ช่างสายยางหัวเนี่ยพี่น้องไผว่าเนาะเพิ่นจอมเป็นสายยางหัวสายยางหัวก็ได้ขายเนาะพี่น้องหมู่เจ้าว่าบ่ <laughs> งามเด้อพี่น้องพุ่นนะ แป๊บเดียวมันก็เปียกกระชุ่มนะคะ พี่น้อง สายน้ำพุงนะคะ ทุกท่านพุงอีหลีไปได้ไกลอยู่พี่น้อง นานที่สามนี่แล้วบ่เป็นตะเปียกน้ำหมูแท้เฮ้อ ว่าก็ไปได้ฮอดสามนานอยู่ที่พี่น้องเนาะ ระบบน้ำนะคะ ระบบน้ำสายน้ำพุงพี่น้อง โอ้ยแดดฮ้อนหลายจังมื้อนี้ ฮ้อนคักฮ้อนแน่แต่เฮ้อ ถ้ารอเบิ่งโหระพาเด้พี่น้องโหระพานี่ได้สามนานนะพี่น้อง ได้สามแปลงนะคะ ทุกท่านเนาะ ฮ้อนหลายจากทุกท่าน อันนี้เป็นหลุมคอกไก่ดอกพี่น้องสิล้อมบอก เสามาลงว่าสั่นว่าหันเอาเสามาลงแล้วว่าเสียมาเฮ็ดถ้าไปเฮ็ดโค้งตรงนั้นก่อนนะพี่น้องนั่น โค้งมึงอยู่มึงเศร้านั่นค่ะเห็นบ่นั่น จะไปเฮ็ดบางนั้นก่อน ก็ได้มาเสียเวลาเสียเด้ ก็เลยได้มาเคยเฮ็ดอันนั้นอันนี้อยู่พี่น้องก็เลยบ่ไปหนามาหลังอยู่ข่อยก็ได้ โอ้ สายน้ำพุพี่น้อง โหระพาสามนานนะคะ ทุกท่านเนาะ บริตัวมันอีกบ่เนาะมันคือจังบ่ นั่นฮะ มานี่พี่น้อง อันนี้ก็ปลูกแล้วมื้อเช้านี่พี่น้อง น้านี่ก็ได้ ได้ปล่อยน้ำมาลงนะคะ ตรงนี้นะมาสิใส่ผักบุ้งจีนใส่ให้พี่น้องนี่ ขอนลองไว้สิใส่ผักบุ้งจีนค่ะทุกท่านเนาะ เสือสายน้ำพุมาใส่อีกสายหนึ่งละพี่น้อง ใส่อีกเส้นหนึ่งก็สิพอดีนะคะ ตรงนี้เปียกแล้ว สิบ่ได้ย้ายมาทางพี้บ่ฮะ ค่ะพี่น้อง หลังจากโทรศัพท์ข่อยน็อกนะคะ บางวันฮ้อนหลายพี่น้อง ฮ้อนคัก วันไอโฟนสิระเบิด <laughs> โอ้ย ฮ้อนจะว่าคุณอุณหภูมิว่าไอโฟนของท่านร้อนมากกว่าสันว่าพี่น้อง รอให้ลดความร้อนลงก่อนถึงใช้งานได้ว่าซั่น พักอยู่ยกหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ถ้ามาเบิ่งบรรยากาศอีกก่อนพี่น้อง สายน้ำพุพี่น้อง น้ำพุฮะ น้ำพุง สายน้ำพุงบ่ฮะ เออ อ้าว ส้นคือพี่น้อง อันนี้คือโหระพานะพี่น้อง เพิ่งเฮ็ดแล้วหมาดๆ สดๆ นะคะ มันโหระพาค่ะทุกท่านเนาะ ฟังในเสือผักบุ้งลงมาสันนะพี่น้อง ที่จังไหนก็ค่อยติดตามกันนะคะ ทุกท่านเนาะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน มีฝั่งหนึ่งพี่น้อง เย็นอยู่แล้ว เย็นอยู่ใกล้น้ำนะพี่น้องเนาะ ออกจากน้ำไปก็ฮ้อนแล้วบัดนี้เนาะพี่น้อง ไปค่ะ ตรงอีกด้านหนึ่ง โอ้ย ฮ้อนโพดฮ้อนเกินนี่พ่ออีแม่แดด ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ระบบน้ำแบบสายน้ำพุงพี่น้อง อันนี้ทั้งเทิงนี่บ่ได้ใส่สปริงเกอร์นะคะ ใส่สายน้ำพุงกับสายน้ำหยดเอาเนาะพี่น้องเนาะ ต้นพริกหยวกพี่น้อง หมู่เขาตายหมดแล้ว เหลือต้นเดียวคนล้น กำลังออกดอกอีกพี่น้อง บัดนี้ ดอกเริ่มออกเต็มอีกแล้ว ประมาณนี้ค่ะ เอฟซีทุกท่าน คลิปนี้นางก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง ฮ้อนหลายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจั่งใดนางจะมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ประสบความสำเร็จเช่นเคยนะคะ ทุกคนเนาะ โหระพากระบงเรียบร้อย เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะ ได้สี่แปลงนะคะ ข้างบนนี่สาม ข้างล่างนั่นก็แปลงหนึ่งนะคะ ทุกท่าน ข้างล่างใต้สุดนั่นก็ไฮ่นาหนึ่งนะคะ โหระพานะพี่น้องเนาะ คลิปนี้นะพ่อเที่ยก็ฝากไปส่ำนี้ก่อนพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะทุกคน